สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้เราก็มากับเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็วันนี้นะผมผมจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์รูปภาพใน ไอ จี นะผมสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกกันได้เลยนะครับผม ก็สมัครสมาชิกฟรีนะฮะเดี๋ยวผมจะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะครับผม พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมก็หน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ก็จะเป็นประมาณนี้นะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาหาหมวดหมู่และบริการนะผม เราก็จะเลือกเป็นบริการของ ไอ จี ตัวนี้นะผมหลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่และบริการนะครับผมก็ ให้เราเลือกบริการที่เราจะใช้งานนะผมจะเอาเป็นตัวปั้มไลค์ยี่สิบอันนี้นะผม หลังจากนั้นนะฮะก็ให้เราไปที่ตัว ไอ จี ของเรานะผมโพสต์รูปภาพที่เราจะใช้ปั๊มให้เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ให้เรากดคัดลอกลิงก์นะครับผม นำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็เลือกปริมาณกันได้เลยนะผมจะเลือกตามที่เขาแนะนำเลยแล้วผมก็คือ หนึ่งพัน ไลค์ต่อ ยี่สิบ นะผมบาทนะฮะเราก็กดสั่งซื้อได้เลยครับผม พอเรากดสั่งซื้อไปแล้วนะผมก็จะเด้งกลับมาที่หน้าแรกนะผมให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาหาคำนี้นะผมว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะไอ้สีเขียวๆตัวนี้จะเป็นตัวใบเสร็จของเรานะผมในกรณีนะผมที่เราสั่งซื้อไม่สำเร็จนะผมอาจจะไม่มีใบเสร็จตัวนี้ให้เรานะฮะ ก็มันก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆตัวโปรแกรมที่เราเลือกใช้งานไปไว้ตรงนี้หมดเลยนะครับผม แล้วก็ตัวเลขรหัสตัวนี้นะฮะมันจะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้นะผมไปติดต่อกับแอดมินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะผมก็สามารถติดต่อได้ผ่านไลน์ด้านล่างตรงนี้เลยนะผม หรือว่าอีกช่องทางนึงก็ให้เราเข้ามาที่ขีดสามขีดตรงนี้นะผมมาที่แถบเครื่องมือนะฮะแล้วก็มาติดต่อฝ่ายสนับสนุนได้ทั้งสองช่องทางเลยนะผม แล้วก็ต่อมานะผมสำหรับวิธีการเติมเงินนะผมว่าช่องทางการเติมเงินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะฮะก็จะมีครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะผม True Money Wallet อั่งเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะแล้วก็เว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมมีแนะนำเพื่อนให้เราด้วยนะผม เราสามารถคัดลอกลิงก์ของเรานะผมส่งไปเพื่อเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะผม ก็สามารถใช้สร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะผมเดี๋ยวเราจะลองกลับไปดูที่ตัว ไอ จี ของเรานะผม เดี๋ยวผมจะลองรีดูสักรอบหนึ่งนะฮะ ก็ตอนนี้นะผมยอดไลค์ก็ขึ้นมาแล้วนะผม เก้าร้อยสี่สิบแปด คนนะฮะ ก็คนที่มากดถูกใจเรานะผมก็จะมีตัวตนนะผมอันนี้ตัว เอ ไอ ของ ไอ จี ไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยนะผมใช้งานกันได้แบบปลอดภัยเลยนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ